สวัสดีครับ วันนี้ผมต้นนะครับ วันนี้จะพาไปดูที่ดินติดภูเขานะครับ เจ็ดไร่หนึ่งงานนะครับ ขอบเขตก็จะตามเส้นสีแดงนี้นะครับ และเส้นสีขาวคือทางสาธารณประโยชน์นะครับ นี่ก็จะเป็นขนาดของที่ดินนะครับ นี่นะครับก็จะถ่ายจากด้านทิศใต้ของที่ดินนะครับ ซึ่งห่างจากถนนดำประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ และห่างไฟฟ้าและประปาก็จะตามแนวถนนดำนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ มีระดับความสูงจากถนนดำก็ประมาณเมตรครึ่งนะครับ และมีดินเป็นดินร่วนปนทรายปนกรวดนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ ซึ่งอยู่ในอำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาทนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศติดภูเขานะครับ วิวสวยนะครับ นี่ก็จะถ่ายจากด้านทิศตะวันออกของที่ดินนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ห่างจากตัวอำเภอหนองมะโมงประมาณ สิบ กิโลเมตรนะครับ ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ขนาดของที่ดินนะครับ ทิศเหนือนะฮะ ติดภูเขามีความกว้างประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เมตรนะครับ ทิศใต้มีความกว้างประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ ด้านทิศตะวันออก ซึ่งติดกับทางสาธารณประโยชน์ มีความกว้างประมาณ หกสิบ เมตรนะครับ และด้านทิศตะวันตกมีความกว้างประมาณ หนึ่งร้อย เมตรครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถแบ่งซื้อได้นะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง ไร่ขึ้นไปนะครับ และสามารถผ่อนได้นะครับ สำหรับ สองแปลงแรกนะครับ ผ่อนได้ หนึ่ง ปีนะฮะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยครับ สำหรับ สองแปลงแรกนะครับครับ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศรอบๆที่ดินนะฮะ มีภูเขา มีป่าไม้นะฮะ ครับ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศในที่ดินนะครับ เป็นที่สูงนะครับ สูงกว่าถนนประมาณ หนึ่ง เมตรถึง หนึ่ง เมตรครึ่งครับ สูงกว่าถนนดำครับ บรรยากาศดีนะครับ ที่ดินแปลงนี้ สำหรับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ ที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาตาม ช่องทางด้านล่างนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเบอร์โทรนะฮะ ซึ่งเป็น ไลน์ นะครับ และ Facebook นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชม ขอบคุณครับ